ใส่กุ้ง
วันนี้มีเมนูกะเพราเป็ดนะครับ นี่เลย ดึงดึง จากภัตตาคารนะครับ <laughs> อีกอันหนึ่งคือ ผัด ขิงไก่ นี่นี่
ไก่ใส่ขิง
วันนี้ทำ เหมือนเคย นิดบัวแก้วสกลนครภูพานมาอีกแล้วครับท่านเป็นคนทำนะครับ คนกินนั่งอยู่ถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวจะกิน ชิมหามาครับ มาเลยครับ มาลองชิมกันเลยครับ กะเพราเป็ด กลิ่นหอม อืม
เผ็ดนะ
เป็ดดีเลยเนี่ย
เมื่อคืนไม่ได้กิน
กะเพราเป็ด อันนี้ไก่ไก่ ไก่ผัดพริกขิง
ไม่ใช่ไก่ผัดขิง
อืมใช่ไก่ผัดขิงอืม สุดยอด นิดเดียวแก้เป็นคนนครเป็นคนทำ ลิ้มบักเอี่ยมเป็นคนเจ๊ะ อืมนี่ให้ดู เนื้อเป็ดเนื้อเป็ด หอมจริง ไม่โกหกอร่อยด้วยเผ็ด อือหือ
หัวเจี๊ยะหัวเจี๊ยะ
ฟินเลยพบกันคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันใหม่ อาหารเช้าวันนี้ ทุกวันนะครับ นิดบวกข้าวสกลนครจะทำมากินใส่กล่องมา ที่บ้าน แล้วก็มากินที่ทำงาน <laughs> บ๊ายบายเจอกัน ตึ้งหนึ่งสุดยอด